4 3 2 1 take สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 พึ่งบุญทีวีกับผมพึ่งบุญก้อยวีรพันธ์กลับมานั่งจ้ออยู่ที่หน้าจอ ทุกเช้า ถ้าไม่ติดขัดอะไรนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวัน จันทร์กับวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ ก็มีรายการแต่วันจันทร์นี่ผมหยุด1วันเพราะว่าไป ทำเพลงนะครับไป เรียบเรียงดนตรี นะพูดคุยกับโปรดิวเซอร์ ผู้ที่ทำเพลงใน บริษัทของ KOY นะครับก็เลยใช้เวลา ไปทำงานด้านดนตรีเสียเยอะเลยก็ได้พูด ในเรื่องของสนทนาธรรมกันน้อยหน่อยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันต่อนะจากเมื่อวัน อาทิตย์คุยกันถึงเรื่องของ พละห้าหรืออินทรีย์ห้าในข้อที่3ใช่ไหมครับ มีตั้งแต่ข้อหนึ่งนะ สมาธิ ใช่โทษทีครับ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิใช่แล้วครับ เราคุยกันไปตั้งแต่ศรัทธา วิริยะสติ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของสมาธิ ในพละห้าหรือว่าอินทรีย์ห้า กันต่อนะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง นะครับ มันมีสอง part ที่ผมบอกว่าการที่เราจะคุย เรื่องราวของฝ่ายโลกุตตรธรรมหรือว่าทางฝ่ายของ โลกิยธรรม ถ้าเป็นทางในเรื่องของ โลกุตตรธรรมนั้นผมก็ มีความเป็นไปได้เพียงนิดหน่อยเท่านั้นเอง ไม่มากอะไรครับ ก็ยอมรับนะว่าเรายังเป็นผู้ที่ ผู้ด้อยในเรื่องของโลกุตตรธรรมเรายังเป็นผู้ที่ น้อยในเรื่องโลกุตตรธรรมถึงแม้ว่าเราจะประพฤติปฏิบัติมานานแล้วก็ตาม แต่ว่าด้วยงานด้วยความสภาพของสังคมของครอบครัว เพราะเราก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ก็เลยอาศัยว่าการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น มันค่อนข้างที่ช้า และช้าก็รู้ด้วยว่าช้าเพราะเหตุอะไร นะทีนี้ก็มันมี part โลกุตระ ส่วน part ในโลกของโลกิยะ ก็เราสามารถที่จะไปได้ พอประมาณ และก็สามารถที่จะเรามาสนทนากันนะผมก็พูดก็คุย ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังก็ ได้รับรู้ แล้วก็ได้ผ่านสื่อสารเข้ามานะและก็สามารถที่จะคอมเมนต์และพูดคุยกันได้ เพราะผมน้อมรับเสมอ ในเรื่องของทั้งทางโลกุตตรธรรมและทางโลกียธรรม เพราะเราไม่ได้เป็นคนเก่ง แต่เราก็เป็น คือเราอยากเป็นคน รู้เรื่องราวสัจธรรม และก็ในฐานะที่เราเคยเป็นคนไม่ดีมาก่อน เราก็อยากเป็นคนดีกับเขาบ้าง ถึงแม้ว่า จะไม่ดีมากถึงขนาดที่ว่าจะไปถึงขั้นโสดาบันสติคาคามีอนาคามีและ พระอรหันต์เอาแค่เป็นอาริยชนในชาตินี้ ก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายครับเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดถึงอนาคตแล้วก็ไม่ได้คิดถึง ในอดีตและก็ยังคงมีจิตใจอยู่กับปัจจุบัน ทำงาน ทำงานแล้วก็ทำงานนะครับเพราะว่า ชอบงานจนบางที ครอบครัว ไม่ค่อยสบายใจ นะ ชอบงาน จนบางครั้งบางคราว สังคมเพื่อนก็น้อย นะเพราะว่าเรามาประพฤติปฏิบัติในเรื่องของธรรม ค่อนข้างเยอะ เลย เรื่องของสังคมก็อาจจะเบาบาง จางน้อยไปหน่อย ยิ่งพอเราอายุมากเข้ามากเข้าเนี่ยประสบการณ์ โดยที่มันเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ตามสัจจะความจริง ทั้งที่เราไม่ได้เรียน แต่มันมาผัสสะให้เราได้เรียนรู้ได้เข้าใจว่า ที่จริงแล้ว การ ทำความเข้าใจกับศาสนาพุทธ เรา แทบที่จะไม่ต้องเรียนก็ได้ นะแต่ก็เรียนได้ดีกว่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันสอนด้วยการ ที่เรากำลังอยู่ในความเป็นสัจธรรมเรากำลังอยู่ในความเป็นจริง เราได้เจอของจริง และเราได้รับรู้ ว่าธาตุของความเป็นจริง มัน คือธรรมะ ที่สามารถ จะทำให้เราได้มีความเข้าใจของความเป็นมนุษย์ ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ช่วงหลังนี้ผมก็ เริ่มที่จะศึกษาน้อยลงหน่อยนึง แต่ก็ ยังคงมีความพยายาม เพราะยิ่งอายุมากเข้าเนี่ยงานผมก็ยิ่งเยอะ นะ ยิ่งอายุมากงานยิ่งเยอะ จริงๆแล้วตามหลักสัจธรรมเนี่ยอายุมากงานต้องน้อยใช่ไหมครับ อายุมากงานต้องน้อย หรือว่าอายุ60กว่าแล้วเนี่ยจะต้องแบบ สมควรที่จะพักได้แล้ว ไม่ต้องไปเที่ยวกระตือรือร้นเรื่องอะไรมากมายนัก แต่ว่าผมคิดว่าการทำงานเนี่ยมันไม่มีขอบเขต นะเราสามารถที่จะทำได้ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าอายุ60 61 62 63 64ถึงปัจจุบันนี้ ไม่จำเป็นจะต้องไป หยุดหรือว่าจะต้องทำตามสูตร ของโลกียธรรมแบบ ปกติธรรมดาธรรมดาก็คือเขาก็60เขาก็เกษียณก็พักผ่อนกัน อาจจะไปช้อปปิ้งเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เอาเงินที่มีก็ใช้จ่ายไปตามสนุกสนานใช้จ่ายทำให้สนุกเข้าไว้ นะเขาว่า60แล้วมันต้องเกษียณเกษียณแล้วก็ สนุกอย่างเดียว แต่ วิถีชีวิตของพึ่งบุญก้อยวีรพันธ์ไม่ได้อยู่ในลักษณะแบบนั้น นะครับคำว่าเกษียณไม่มีสำหรับผม เกษียณมีแต่เมื่อเราไม่สามารถที่จะ มีลมหายใจนั่นคือเกษียณ ในการทำงานด้าน ศาสนา และก็ ทางโลกิยธรรมด้วย ไม่จะทำแต่ทางศาสนานะ ทางโลกเพราะผมยังมีครอบครัว ผมยังมีอะไร ที่จะต้องเป็นห่วง นะครับแต่ว่า ไม่ได้หมายถึงว่าผมเนี่ยจะต้องเอาทรัพย์เอา สิ่งของมาไว้ให้กับตัวเองนะครับ ผมไม่ได้มีสิ่งของ ไม่ได้มีเงินทอง นะเหมือนที่ใครๆคิด แต่ว่าผมมี สติและมีสมาธิ ในการที่เราจะ เดินเข้าไปสู่ความเป็นสัจธรรม ในชาติหนึ่ง ที่อุตส่าห์เกิดมาแล้ว พ่อแม่ให้เรามาเป็นคน เราก็เอาความเป็นคนของเราเนี่ยทำให้สูงขึ้นกว่าคน ให้กลายเป็นอาริยชน นะถ้าไปถึงโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีพระอรหันต์นั้นก็ไปในรูปแบบของโลกุตระ ถ้าทำได้ก็ดีมากเลย แต่ผมก็คงเป็นไปได้ยาก แต่ทุกอย่างมันก็ไม่แน่นอนเสมอ อยู่ที่เรา ไต่เต้าไปทีละนิดทีละหน่อย จะถึงไหนก็เอาเท่าที่ถึงได้ แต่ต้องมีความ เพียรพยายามวิริยะ และก็โดยเฉพาะวันนี้เรื่องของสมาธิ ในข้อที่4ของพละห้าและอินทรีย์ห้านะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับในเรื่องราวของการที่เราจะทำสมาธิ นะ ในรูปแบบของอินทรีย์ห้าเนี่ย สมาธิก็คือความ เป็นผู้ที่สงบนิ่งอยู่ในอาการนิ่งที่เหมือนกับเป็นฌาน นะอยู่ในสิ่งหนึ่งสิ่งนั้น โดยมีความมั่นคง พูดง่ายๆก็คือว่าสมาธิก็คือการสงบนิ่ง มีความตั้งมั่นมีความตั้งใจแน่วแน่อย่างมั่นคงในสิ่งหนึ่งสิ่งที่เราจะทำ นะ ยกตัวอย่างว่าถ้าเราต้องการที่จะเข้าไปสู่ในความเป็นของ พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามีและพระอรหันต์ เราก็ต้องเรียนรู้ศึกษาประพฤติปฏิบัติ ให้ได้ก้าวไปสู่ความเป็น โสตปันนะในขั้นที่หนึ่งได้ เราต้องมีความ มั่นคง มีความสงบนิ่ง ไม่ กล้าที่จะออกจากสิ่งที่เราตั้งมั่นเอาไว้ นะครับอย่าลืมว่าสมาธิคือความตั้งมั่น คือความ จดจ่ออยู่กับสิ่งหนึ่งที่เราจะทำ ถ้าเราสนใจทางโลกุตระ เราต้องมีใจจดจ่ออยู่ในเรื่องราวของธรรมะ โดยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ ตั้งหน้าตั้งตาศึกษา นะ ถ้าเป็นในเรื่องของโลกียธรรม คืออันนี้ ผมก็พอคุยได้ ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็นทางโลกุตตรธรรมเนี่ยผมก็ยอมรับว่า มันก็ได้ในระดับนั้นผมเคยฟัง พระหลวงพ่อนะหลวงพ่อพับเนียมนะครับ หลวงพ่อพับเนียมเนี่ยเป็นพระ นะที่อยู่ใน มหายาน นะ ในสังฆอาสมของหมู่บ้านพลัม ที่มี ผู้นำแห่งจิตวิญญาณของ หมู่บ้านพลัมก็คือท่านติดณทัน พระชาวเวียดนาม เป็นพระ หนึ่งที่ต่อต้าน ไม่ให้เกิดสงคราม เกิดขึ้นในเวียดนาม และสุดท้ายก็ถูก ผู้นำทางเวียดนาม ก็เนรเทศห้ามเข้าสู่ประเทศ เวียดนาม จนไปตั้ง อาสมที่ประเทศฝรั่งเศส และทุกวันนี้ก็ มีหมู่บ้านพลัมอยู่ที่ โคราช นะครับ และหลวงพ่อฟับเนียงก็ได้คุยได้บอกนะได้ผ่านผมก็ได้อ่านบ่อยนะหนังสือธรรมะเนี่ยที่ดีๆนะครับ หลวงพ่อฟับ เนียมนะครับ ก็ได้บอกเราว่าทุกข์หรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าเรามองโลกอย่างไร หากยึดติดก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าไม่ยึดติดและเรียนรู้ที่จะเบิกบานกับสิ่งต่างๆรอบกาย เราก็เป็นสุข นี่คือคำ บอกคำพูดของ หลวงพ่อพับเนียมนะครับ เป็นพระชาวเวียดนาม นะครับ ทีนี้เรามาถึงเรื่องราวของ โลกียธรรมนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นทางโลกียธรรมเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเราอยากจะทำอะไรครับ เราอยากจะทำงานชิ้นใดชิ้นหนึ่ง อย่างยกตัวอย่างเนี่ยผมจะ เปิดร้านขายของสักหนึ่งอย่าง อาจจะเป็นขายของหนึ่งอย่างก็แล้วกันนะ เราจะต้อง มีใจจดจ่อมีความตั้งมั่น อยู่กับงานที่เราจะเปิดบริการและเปิดที่กิจการที่จะทำ อย่างตั้งอกตั้งใจ อย่างไม่สงสัยไม่คลางแคลงและก็ไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ใดทั้งสิ้นถ้าเรามั่นใจว่า สิ่งที่เราจะทำนั้นมันเป็นสิ่งที่เราศรัทธา เห็นไหมครับ มันมีศรัทธาก่อนนะครับ เมื่อเราศรัทธาแล้วเราวิริยะ แม้วิริยะข้อที่2และจนมาถึงเรามีสติ เห็นไหมครับสุดท้ายเราก็ต้องมีไม่ใช่สุดท้ายครับข้อที่4เรามีสมาธิ เรามีสมาธิในเรื่องของการที่เราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็คือที่ผมบอกว่าการเปิดร้านของผมนะการเปิดร้านอะไรก็ตามแต่ถ้าเรามีสมาธิที่มีความมั่นคงและมีความตั้งใจ มันจะสำเร็จหรือไม่เราก็ไม่สามารถตอบได้ในเวลาที่ขณะเราเริ่มทำแต่สิ่งหนึ่ง ที่จะต้องมีคือ สมาธิ ข้อที่4ในพละ5และ NC5 นะ เรามีข้อที่1ศรัทธาเรามีข้อที่2วิริยะเรามีข้อที่3สติเรามีข้อที่4คือสมาธิ ในเมื่อเราตั้งมั่น เราก็มีความพร้อม ในกิจการที่เราจะทำ แบบเล็กๆนะครับ เราต้องมีความรอบรู้ เราต้องมีความเข้าใจ เข้าใจทั้ง สถานที่ที่ตั้ง สถานที่ที่มีบุคคล อยู่รายรอบ เป็นชุมชน เป็นสถานที่ณตรงนั้น มีบุคลากรมีผู้คน สามารถที่เข้าใจในสินค้า ที่เราจะนำมาขาย ประมาณใด นะ มันอยู่ที่สมาธิของเราจะทำ ซึ่งผมคิดว่าเราจะต้องตั้งมั่นและมั่นคงกับสิ่งที่เราจะทำนะ ทำต่อเนื่องมั่นคงต่อเนื่อง สร้างความรอบรู้ให้กับตัวเองอย่างต่อเนื่อง กับสมาธิอย่างมั่นคงเอกัคคตา มั่นคงนะครับ เสียงฟ้าลั่น อย่านึกว่ามีเสียงอะไรนะครับเสียงฟ้ามาลั่นในขณะที่ผมบันทึกรายการอยู่ นะตอนเช้ามืดเลยนะครับ ทีนี้ เมื่อเรามีความ ตั้งมั่นมั่นคง ที่เป็นสมาธิ นะ พูดง่ายๆก็ถึงเป็นฌานเลยทีเดียวแหละครับ นะ พูดง่ายๆว่าเรามีฌานขณะลืมตาขณะทำงาน นะเรามีฌานขณะลืมตาขณะทำงานนี่แหละ นะ นี่คือ สมาธิ นะที่จะทำให้เรา ได้รู้ และจะได้ผลจะได้ความสำเร็จหรือไม่ นะครับ ถ้าเรามีทั้งศรัทธาวิริยะสติ และข้อที่4นี้สมาธิ อดทนต่อสู้กันต่อไป เราสามารถที่จะผิดพลาดได้ เราก็สามารถที่จะ เริ่มต้นใหม่ได้ เพียงแต่เรา ทำอย่างไรก็ได้ให้เราทุกข์น้อยที่สุด และพยายามทำใจให้เบิกบานเข้าไว้ เรียนรู้สังคม เข้าใจตัวเองและก็เข้าใจสังคม เข้าใจความเป็นบริบท ในการดำรงชีวิตปัจจุบันต่อ โลกใบนี้ ซึ่งเป็นโลกที่สวยงาม เป็นโลกที่งดงาม เราคนหนึ่ง อาศัยโลกใบนี้ เราสร้างให้โลกนี้งดงาม ด้วยมือเราเอง ด้วยหัวใจเราเอง เรามีความรักต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราสร้างสรรค์ ต่อมนุษย์ด้วยกัน ความรัก ความศรัทธา ความวิริยะ ความขยัน สติ ตั้งมั่น สมาธิมีความมั่นคงตั้งใจ เดินเข้าไปสู่สิ่งนั้น นี่คือ สมาธิในพละห้า หรือว่าอินทรีย์ห้า เวลาพอประมาณ ผมพึ่งบุญก้อยวีรพันธ์ ต้องลาท่านผู้ชมกันไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ